ครับก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีกับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ก็ พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนะครับขวัญชัยซาวด์นะครับ ก็ มาเจอกับ พี่น้องนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้แจก พวกปลั๊กอินอะไรนะครับ แล้วก็ตามที่คลิปก่อนนะครับ ผมได้ สัญญาไว้นะครับ ว่าจะมาทำ เขาเรียกว่าโปรแกรมตัวนี้ฮะที่เมาส์ผมชี้ Extreme Sampling Converter นะครับ ในการทำซาวด์ฟ้อนต์นะครับ คือจะมาแนะนำในการเขาเรียกว่า ออปชันอะไรต่างๆของเขานะครับ เดี๋ยวผมขอทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าก่อนที่จะมาทำตัวนี้เนี่ย ผมจะแนะนำให้ พี่น้องนะครับ หรือ FC นะครับ ได้รู้จักกับโปรแกรมตัวนี้ก่อนนะครับ เขาชื่อว่า Sound น่าจะเป็น Sound Frog เนี่ยนะฮะ ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่เวอร์ชันอื่นผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะผมใช้ตัวนี้ผมใช้นานมากครับ ตัวนี้ มันดีมากครับ ก็เลยมาแนะนำให้พี่น้องแล้วก็ FC นะครับ ได้นำไปใช้กันนะครับก่อนที่จะเข้าไปนะครับก่อนที่จะแนะนำโปรแกรมนะครับ ก็พี่น้อง หรือท่านไหนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ เวลาผม แจกโปรแกรมอะไรต่างๆหรือปลั๊กอินอะไรต่างๆนะครับ พี่น้องทุกท่านจะไม่ได้พลาดนะครับ เข้าเรื่องครับเข้าเรื่อง ไม่โฆษณามากครับ เข้าเรื่อง โปรแกรมตัวนี้เนี่ยมันดียังไงนะครับ มันดียังไง เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ฮะ ก็หน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับเปล่าๆอย่างนี้แหละ ไม่มีอะไรเปล่าๆอย่างนี้เลย แต่ว่าข้อดีของเขานะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำให้คือ เวลาเรามาตั้งเสียงหรือเราตัดเวฟอะไรพวกนี้ครับ มันง่ายดีครับ มันง่ายดี มันง่ายดีกว่าโปรแกรม GoWave ครับ โปรแกรม GoWave ตัวนั้นจะใช้เขาเรียกว่าใช้เฉพาะทางนะครับ ใช้เฉพาะทางดีกว่า ผมแนะนำแบบนี้ดีกว่า เพราะว่า โปรแกรมตัวนั้นเนี่ยผมจะใช้ในการแต่งคีย์แต่งคีย์ลดคีย์อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะมามองผ่าน เราจะมองมิเตอร์ มองเรื่องเสียงของเขาเนี่ยมิเตอร์ของเขาเนี่ย ตัว GoWave มันจะมองลำบากนะครับ ตัวนี้จะมองเห็นง่ายนะครับ มีมิเตอร์วัดให้เรียบร้อยว่าเราจะต้องการเอาเสียงเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีการตัด noise หรือคอมเพรสเซอร์อะไรครบครันนะครับ ตัวนี้ครบครัน เวอร์ชันตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันSoundFrog Pro นะครับ10.0 นะครับ ตัวนี้ผมใช้ดีมาก ผมใช้นานครับ ใช้นาน เนี่ย วันนี้ผมมี นี่ไฟล์ wave นี้ไม่ใช่นี่นะฮะ เป็นคาเบล ผมยกตัวอย่างให้พี่น้อง FC หรือพี่น้องได้ดูเฉยนะครับ เป็นเสียงคาเบลเฉยๆนะครับ สมมุติว่ามันเสียงมันเบาไปเนี่ย เราจะไปทำเป็น เป็นซาวฟอนต์นะครับ หรือว่า เราไม่รู้ว่าเสียงเขาเนี่ยเขาวิ่งเท่าไหร่นะครับ บางครั้งถ้าเราเอาเสียงเขาเกินมากไปนะครับ เราไปทำซาวฟอนต์เสียงก็อาจจะแตกพร่าได้นะครับ คือมัน พูดง่ายๆภาษาบ้านเราคือมันไม่เหมาะนะครับ มันไม่ smooth นั่นแหละนะฮะมันฟังดูแล้วมันโอ้ยังไงมันก็ไม่ใช่อ่ะนะครับ วันนี้ ก็ เข้ามานะครับ มันจะเป็นอย่างนี้เราเปิดไฟล์ตรงนี้นะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ ลืมบอกไปคือพี่น้องหรือ FC ท่านไหนนะครับ ถ้า อยากได้ โปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะ ทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ แล้วเข้าไปแจกให้นะครับ แล้วจะ เขาเรียกว่า แนะนำนะครับ แนะนำวิธีติดตั้งนะครับ เพราะโปรแกรมตัวนี้นี่ คือพูดง่ายๆคือมันคล้ายๆแบบ ASIO นะครับ คือ เวลาถ้าพี่น้องหรือ FC ทุกท่านนะครับนำไฟล์เวฟอะไรมาตัดตรงนี้นะครับ แล้วเปิด YouTube ดูนะครับ เสร็จเลยนะครับ ท่านดูไม่ได้นะฮะท่านดูไม่ได้มันเขาจะตัดนะครับ เขาจะตัดเสียงหมดนะครับ หรือแม้ว่าเราคุยโทรศัพท์กับเพื่อนนะฮะทาง Facebook อะไรนะครับ เราเปิดตัวนี้ขึ้นมาเสียงตัดไปเลยนะฮะข้อเสียเขาเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเขาใช้งานดี นะครับ เอามาเข้าเรื่องนะครับ ผมจะไปตรงหน้าเดสก์ท็อปก่อนนะครับเพราะผมเอาไฟล์เวฟไว้ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกมานะครับ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เราจะเห็นคลื่นเสียงเขานะฮะ คลื่นเสียงเขา แล้วเราลองฟังดูนะครับ ว่าคลื่นเสียงเขาวิ่งเท่าไหร่นะครับ ถ้ามากไปเราลดนะฮะลองฟังดูนะฮะฟังผมต้องมากดตรงนี้ก่อนนะครับ กดตรงนี้ก่อน ตรงเมาส์ผมชี้เนี่ย กดเพื่ออะไรนะครับ กดเพื่อให้เขาวิ่งแบบนี้ครับ วิ่งแล้วกลับมาย้อนใหม่ย้อนใหม่ เราจะดู limiter ตัวนี้นะครับ เราไม่ต้องมากดค้าง กด แป๊บเดี๋ยวเขาก็หยุด แป๊บเดี๋ยวเขาหยุด ไม่ต้องกดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ไว้แล้วกดครั้งเดียวนะครับ เดี๋ยวเขาจะวิ่งให้นะครับลองดูนะครับ ลองดู กดตรงนี้ปั๊บนะครับ เห็นไหมฮะ สีน้ำเงินแถบสีน้ำเงินเขาวิ่งมาแบบนี้ขอบเขตของเขานะฮะ กดเลยครับ พี่น้อง FC เห็นไหมฮะ เห็นอะไรไหมฮะ พี่น้องท่านเห็นอะไรไหมฮะ มันวิ่งเมื่อกี้ไฟวิ่งขึ้นแดงแจ๋เลยฮะ ถึงแม้ว่าเขาจะ ปล่อยเวฟมาแบบนี้นะครับ บางครั้งเราไป sample จาก VSTI ชุดกรองอะไรมาเนี่ย บางครั้งเขาจะมีไฟล์ wave เต็มแบบนี้นะครับ แต่ว่า น้ำหนักในการตีที่ pattern เขาทำในชุดกรองเนี่ย บางครั้งเขาไม่ได้ตีเต็มนะครับ บางครั้งมันมี pattern ของเขาครับ บางครั้งเขาก็ตีพอควรของเขาครับ เสียงมันก็เลยออกมาเหมาะเจาะนะครับ แต่ว่าที่เรา sample ออกมาเนี่ย คือเขา จะดึงเสียงมาจนเต็มชุดของเขาเลยนะฮะ เสียงชุดกลองของเขาที่เขาใหญ่เท่าไหร่เขาจะดึงออกมาให้หมดนะครับ ดึงออกมาให้เรานะครับ ดึงมาหมดเลยนะครับ เราก็ต้องเนี่ยฮะ ถ้าเราไม่อยากให้เสียงกลองหรือเสียงอะไรเราแตกพร่านะครับ เราก็มาจากการ แบบนี้นะฮะมาลดเอานะครับ คือ ก็เขาเรียกว่ามี พี่น้องนะครับ พี่น้องเข้ามาติดตามนะครับ เป็น FC นะครับ ก็ ผมจำไม่ได้น่าจะท่าน แม่ตั้งชื่อให้ท่าน ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับถ้าจำชื่อผิดผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ท่านก็บอกว่า ผมได้แต่ทำตามที่คลิปอาจารย์บอกครับ ไม่เป็นไรครับทำครับ แล้วท่านก็บอกว่าผมจบแค่ป.4 ไม่มีปัญหาครับความรู้เรา จบสูงหรือไม่สูงไม่ใช่ปัญหาครับ อยู่ที่ว่าเราเขาเรียกว่า อยู่ที่ว่าเราสนใจนะครับ วันนี้ผม ที่ผมทำมาหลายๆคลิปนะครับ ที่แนะนำให้นะครับ คือท่านไม่เข้าใจยังไงก็เข้าไป ดูได้นะครับ เข้าไปดูได้ไปดูย้อนหลังใหม่ได้นะครับ แล้วก็ ที่ผมทำไปนี่ก็เข้ามาดูได้นะครับว่าเทคนิคต่างๆที่ผมได้แนะนำให้นะครับ กับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ล้วนเป็นความรู้ทั้งสิ้นครับ ผม แนะนำให้ผมไม่มีคำว่าปิดบังนะครับ จะบอกให้หมดเลยนะครับ เข้าเรื่องครับเข้าเรื่อง ทีนี้มันใหญ่แบบนี้เนี่ย ปกติเนี่ย เกณฑ์ที่เขาวิ่งไฟที่เขาวิ่งตรงมิเตอร์เนี่ยนะฮะผมจะไม่ให้เกินถ้าเป็นชุด ทอมอะไรพวกนี้ผมจะให้อยู่ประมาณ6หรือ9หรือ-12อะไรประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นคาเบลนี่ผมจะให้อยู่ประมาณ-12ผมจะไม่ให้ขึ้นวิ่ง6หรือวิ่ง3ครับ ถ้าขึ้นวิ่ง6วิ่ง3นี่ เวลาเราไปทำซาวฟอนต์นี่เสียงมันแตกครับมันแตกพล่าครับ ยิ่งไปออกเราเล่นงานกลางแจ้งอะไรประมาณนี้นะครับ ยิ่งเราเปิด คาราโอเกะเล่นอะไรพวกนี้ครับเสียงแตกเลยครับ ยิ่งเราเร่งเกณฑ์ขึ้นไปนะครับ เสียงแตกพล่าเลยครับ เสียงไม่ใสนะครับ วันนี้ สมมติผมจะลองให้ดูอีกรอบหนึ่งนะให้ไฟวิ่งขึ้นแจนี่วิ่งแดงแจ๋เลย แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอก option ในการลดเสียงเขานะครับลองดู เนี่ยนะ เห็นไหมฮะ แบบนี้ปุ๊บเราหยุดไปก่อนนะครับหยุดไปก่อน ทีนี้ ให้มาตรงตัวนี้ครับ ตรงคำว่าน่าจะ อ่านว่า process น่าจะอ่านว่า process เนี่ยผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับ ผิดต้องขออภัย คลิกคำว่า process เนี่ยแล้วมาตรงคำว่านี้ฮะ นี่ไออะไรนะ volume เนี่ยนะฮะ volume นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ ทีนี้เขาจะคลุมดำให้เราแบบนี้นะครับ ก็ เราก็มากดไอ้ตรงคำว่าน่าจะอ่านว่า preview ครับน่าจะอ่านว่า preview เรากดแล้วครับ กดเลย เนี่ยนะครับ เรากดตรง preview แบบนี้เนี่ย แล้วเรามาลดเสียงแบบนี้นะครับ แต่ท่านไหนถ้าไม่ถนัด แบบเราจะลดแบบนี้เนี่ยมันก็จะ มันไม่ตรงนะมันไม่คงที่ วิธีเราจะดูให้มันคงที่เนี่ยทำยังไง พอเราคลิกแบบนี้เสร็จ มันจะกระพริบแป๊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 บแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมหยุดแป๊บหนึ่ง พอเราคลิกเนี่ย แบบนี้มันจะกระพริบแป๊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 บแบบนี้นะฮะ ให้พี่น้องหรือ FC ทุกท่านนะครับ ให้มากดตรงแป้นคีย์บอร์ดนะครับ แป้นคีย์บอร์ดแป้นคีย์บอร์ดนะครับโทษทีนะฮะ แป้นคีย์บอร์ดลูกศร ขึ้นกับลูกศรลงนะครับ ซ้ายขวาไม่เกี่ยวนะครับ กดลูกศรขึ้นกับลูกศรลงนะครับ ลูกศรขึ้นนี่คือเร่ง ลูกศรลงนี่คือลดนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ผมทำให้ดู เนี่ยนะฮะเสียงเขาจะแบบนี้นะฮะไม่ต้องตกใจนะฮะเราดูตรง gain นี้นะฮะดูตรง gain หมายเลขตัวข้างบนนี้นะว่าเขาลดลงเท่าไหร่นะครับกดค้างไว้เรื่อยๆครับกดค้างไว้นะฮะ สมมติว่าเขามาตรง 5.3 เนี่ย เราอยากจะลดลงมาอีกได้นะครับเราก็คลิกเมาส์มาสักหน่อยหนึ่งแต่อย่าลดมากนะครับคลิกมาสักหน่อยหนึ่งแล้วเราลอง play เล่นดูนะครับ กดให้เขาแบบนี้แล้ว น่าจะอ่านว่า preview แหละ preview เลยแล้ว preview เสร็จแล้วก็กดแป้นคีย์บอร์ด ลูกศรตัว ชี้ลงนะครับกดค้างไว้นะครับกดค้างไว้ ให้มันอยู่ราวๆ -12 พอดีเลยนะครับเอาเดี๋ยว พี่น้อง หรือ FC ท่านไหนไม่เข้าใจก็ทำตามที่ผมได้นะฮะก็ มันจะได้เป๊ะกว่านะครับเอาลองดูครับ แบบนี้ได้นะฮะแบบนี้ได้-12เป๊ะฮะ เอา stop ไปนะครับ stop ไปแล้วกดโอเคไปครับกดโอเคไป กด stop แล้วกดโอเคเลยนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ ไฟล์เมื่อกี้จากไฟล์เขาใหญ่ไฟล์เขาก็จะเหลือประมาณนี้นะฮะประมาณ-12นี่ ไฟล์เขาก็จะไม่ใหญ่นะฮะ แต่พี่น้อง FC ทุกท่านไม่ต้องกลัวครับเวลาเราเล่นแบบนี้เนี่ย เห็นไหมฮะ เสียงเมื่อกี้กับเสียงตอนนี้เนี่ยเสียงเมื่อกี้จะออกแป๊กแป๊กแป๊กมันจะแป๊กมากกว่านะฮะแต่เสียงตอนนี้มันจะแป๊กแป๊กแป๊กจะออกแบบ soft ๆหน่อยนะฮะเพราะว่าเสียงเขาลดลงนะฮะ แต่ว่าเราได้แบบนี้เนี่ย เราไม่ต้องไปตกใจครับ เราไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวเราไปเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มลูกเพิ่มแม่ให้มันแหละนะที่ผมได้ ทำ เกี่ยวกับ การทำซาวด์ฟ้อนต์ใน น่าจะเป็นคลิป การทำซาวด์ฟ้อนต์กับโปรแกรมเบนานะฮะเราไปเพิ่มตรงนั้นเอานะครับมันจะ เสียงมันจะได้อรรถรสแล้วมันจะโอเคกว่านะครับ ทีนี้บอกอีก option หนึ่ง สมมติว่าเนี่ย เวลาเรา sample มานะครับเรา sample มาคือหางเสียงเขาเนี่ยมันยาวเกินไปครับ บางครั้งพี่น้อง FC หลายท่านเนาะมันยาวเกินไปเราไปตัดยังไงนะครับ หาตัดยังไงมีครับมาในผมพาทำตอนนี้แหละบอกให้เลยนะครับ เวลาที่เราจะตัดนี่เราคลิกแบบนี้ครับคลิกช่องว่างก่อนปล่อยให้เขาว่างแบบนี้ก่อนนะครับ ปล่อยให้เขาว่างแบบนี้ก่อนแล้วเราลากตรงนี้ครับพี่น้อง FC เห็นไหมฮะตรงเนี้ยเนี่ย ตรงที่มันกระพริบอยู่แป๊บแป๊บเนี่ย เราลากมาแบบนี้เลยครับนี่ใช้เมาส์คลิกคลิกคลิกค้างไว้นะครับคลิกค้างลากมาเลยนะครับ สมมุติว่า เราจะให้มันแค่นี้เนี่ยไม่ให้มันมาตรงนี้ถ้ามาตรงนี้ก็จะเป็นเสียง คือมันเป็นหางเสียงของเขานะครับหรือว่าจะ อยากจะเอาแค่นี้ก็ได้ครับแต่นี่มันเป็นเสียงน้อยนะครับเสียงน้อยนิดหน่อยนะครับเราจะเอาแค่นี้ก็ได้ก็ลากมาครับลากมาเลยครับลากมาให้มีจุดนี้นะครับ แล้วยังไงก็สังเกตดู mark ข้างบนด้วยครับให้ตรงกับ mark นะครับให้ตรงกับ mark เพราะมันอยู่ที่ ถ้าเราไม่ตรงกับ mark นี่เวลาเราจะตัดออกไปนี่มันเกี่ยวกับเสียงกันครับในการดึงเสียงเข้าเสียงออกนะครับให้ตรง mark นะครับนี่คือเทคนิคนะครับที่ผมจะบอกให้พี่น้องและ FC ทุกท่านนะครับจำไว้นะครับ ให้ลากมาตรง mark นี่เสร็จ แล้วมาตรงรูปกรรไกรนี่ครับ ตัดเลยครับ ตัดเลยครับตัดเลย นี่ ตัดแล้วที่เป็นแบบนี้ครับ ลองเล่นดูครับ ลองเล่นดู นั่นแน่ เสียงเขาก็จะไวแล้วครับ เสียงเขาจะไวแล้ว หลายท่าน ก็ติดปัญหาแบบนี้นะครับ เวลาเราทำซาวด์ฟ้อนเสียงกลองนะครับ เวลามันตีเนี่ย บางครั้งมันตีไม่ทันอะไรประมาณนี้นะครับ คือที่ตีไม่ทันเนี่ย มันเหตุผลมันเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาเราปล่อยหางเสียงเขายาวเกินไปครับ เวลามันกลับมาไม่ทันนะครับ ก็พยายามตัดออกบ้างนะครับ ไม่ต้องไว้เยอะนะครับ ไว้พอประมาณครับ หางเสียงกลองทอมกลองอะไรนี่ ผมแนะนำให้ไว้ประมาณสัก2 วิหรือ รวมทั้งหมดก็ไม่เกินรวมทั้งไฟล์เวฟกับหางเสียงไม่เกิน4นะครับ ไม่เกิน4 วินาทีนะฮะ นั่นมันยาวเกินไปมันก็เดี๋ยวกลับมามันกลับมาตีไม่ทันนะครับ นี่แหละนะฮะแล้วก็ มันจะมีอีก option หนึ่งก็คือว่าตรงนี้ฮะมาคำว่าตรงนี้นะครับ มาตรง Effect นะครับ Effect แล้วมาตรงนี้ฮะ ตรงคำว่า Noise Gate นะ Noise Gate วันนี้ผมบอกแค่ 2-3 option นะให้พี่น้องและ FC ได้เข้าใจนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาบอกเทคนิคพิเศษอีกนะครับนะให้ทำกันนะครับ วันนี้เอาเฉพาะแค่นี้ก่อนนะครับ นี่ คำว่า noise นี่คืออะไรนะครับ หลายท่าน หรือFC หรือพี่น้องท่านนะครับมาสงสัยนะครับ noise นี่ก็คือเสียงที่มันรบกวนเข้ามานะฮะ คำว่า noise gate ก็คือ gate นั่นแหละฮะเราพูดภาษาบ้านๆเราง่ายๆคือ gate นั่นแหละฮะ gate นี่ตัดเสียงรบกวนนะเวลาเสียงซ่าเสียงอะไรเข้ามาเนี่ยเรา play เล่นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอตั้งตรงนี้ก่อน ค่า attack ตรงนี้คืออะไรนะครับ ยิ่งพี่น้องท่านนะครับ ลากมาตรงนี้นะครับ เสียงน้ำหนักเขาจะไม่มีนะครับ เขาจะตีเบาเหมือนคนไม่มีน้ำหนักตีนะครับ ตีเบานะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ลากมาสุดเลยนะครับ ผมไม่อนุญาตให้พี่น้อง FC ทุกท่านลากมาแบบนี้ผมไม่อนุญาตนะครับ ตัวข้างบนนะครับว่า attack นี่นะฮะน่าจะเป็น attack นี่แหละ ผมไม่อนุญาตนะฮะผมให้ลากมาสุดแบบนี้ให้เหลือแค่1พอนะ ส่วน release หางเสียงนี่ เราฟังเอาฮะ ฟังเอา เวลาเรากดขึ้นข้างบนนี่ มันเขาเรียกว่า ยิ่งเรากดขึ้นไปนี่ มันจะตัดครับ มันจะตัดพวก noise อะไรพวกนี้นะฮะ แต่ว่าหางเสียงนี่เราค่อยๆเลื่อนหานะฮะ ค่อยๆเลื่อนหา ไม่ให้มันได้ยินเสียง noise มากเกินไป ให้หางเสียงมันพอ smooth นะฮะ ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำตอนนี้แหละนะฮะ แต่ว่าข้างบนให้ดึงมาสุดก่อนนะครับ อย่ามาตรงนี้นะฮะ ถ้าเขาอยู่ประมาณ3เนี่ย อยู่ประมาณ3เนี่ยแบบนี้เนี่ย ให้ท่านลาก มาสุดเลยนะครับ ให้เหลือเป็น1นะครับ แล้วน้ำหนักตีเขาเยอะๆนะฮะ เอาลองดูครับ ลองดู แบบนี้มีเสียงฮะ กดเกินนะครับ ไม่มีเสียงเพราะไฟเขาเล็กนะฮะ เอาลากลงมา นะได้ละ เนี่ยให้พอประมาณนี้นะครับให้พอประมาณนี้ เนี่ยถ้าว่าเรา แบบนี้เกินไปมันก็ไม่ได้นะฮะมันล้นฮะมันล้นมันมากเกินนะครับ นี่ ถ้าเมื่อกี้มันจะออกเป็นเสียงแบบเอฟเฟกต์หน่อยฮะเสียงซ่าๆหน่อยหางเสียงเนี่ยถ้า พี่น้อง FC หรือ พี่น้อง ที่กำลังใหม่ๆนะครับยังไม่รู้นะฮะลองฟังนะลองสังเกตฟังเดี๋ยวผมจะ play เล่นให้ดูนะฮะสังเกตฟังตรงปลายหางเสียงเขาจะมีเสียงซ่าๆแบบเสียงเอฟเฟกต์ติดหางนะฮะเดี๋ยวผม play ให้ฟังนะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ ทีนี้เราอยากเอาไอ้หางเนี่ยตรงนี้เนี่ยให้มันหายซ่าไปสักหน่อยมันจะได้ smooth เวลาเราทำซาวด์ฟ้อนนะฮะ เอาทำยังไงมาดูแบบนี้นะฮะเอา ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ คือหางเสียงเนี่ยฮะเวลาเราลากมาเยอะนะครับมันก็จะออกเหมือนกันครับมันก็จะรั่วมาเหมือนกันนะครับ เราเลื่อนหานะครับให้พอประมาณอย่ามองค่าตรงนี้นะครับอย่ามองและอย่าจำค่าตรงนี้ครับว่ามันค่าเท่าไหร่เนี่ยเราจะเอาหางเสียงให้1วิเนี่ย 1,000 นี่คือ1วิเนี่ย1วิกว่าเนี่ยอย่ามองตรงนี้ฮะ ให้ฟังเสียงเอานะครับฟังเสียงเอาว่าเสียงซ่าอยู่ตรงไหนนะครับฟังเสียงเอาไม่ให้มันซ่าเกินนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ อย่างที่ผมเลื่อนให้ฟังเมื่อกี้นะฮะถ้า พี่น้องหรือ FC ท่านไหนนะครับ ยังไม่เข้าใจนะครับย้อนกลับไปดูบ่อยครับคลิปครับย้อนกลับไปดูแล้วลองฟังดูที่ผมเลื่อนไว้เนี่ย มันเป๊ะหรือเปล่านะครับลองเลื่อนดูนะครับเลื่อนดูตรงนี้ใช้ดีมากนะครับใช้ดีมาก เห็นไหมฮะเสียงเขาอยู่-12เหมือนเดิมเรามองเห็นนะ เขาให้เห็นหมดครับแต่ถ้าเป็นตัว โกเวฟนะครับเขาไม่ให้เห็นครับมันจะเป็นไฟวิ่งให้เราดูไฟเอาครับแต่มันไม่เป๊ะครับเสียงมันไม่เป๊ะเดี๋ยวผมกดโอเคไปก่อนผมกดโอเคไปก่อน เนี่ยนะฮะเสียงเขาไม่เป๊ะฮะ มัน เราดูยากนะครับดูลำบากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นโปรแกรมตัวนี้มันจะดูง่ายครับมันจะดูง่ายกว่า นะครับในการทำ ตัดหางเสียงเวฟทำ เร่งเสียงนะครับ หรือกำหนดเราจะเอาค่า ไฟเวฟเสียงเวฟเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเพื่อไปนำซาวด์ฟ้อนให้ได้ ประสิทธิภาพให้ได้ซาวที่ดีที่สุดนะครับวันนี้ก็ เป็นทิปดีๆคลิปหนึ่งนะครับที่มาบอกให้กับพี่น้องนะครับและก็ FC กันนะครับก็ สำหรับ พี่น้องหรือ FC ท่านไหนนะครับอยากได้นะครับก็ ฝากคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะครับฝากคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเดี๋ยวยังไงผมจะทำคลิปหนึ่งแล้วมาแจกให้นะครับพร้อมเขาเรียกว่าพร้อมวิธีติดตั้งให้นะครับให้นำไปใช้กัน นะครับท้ายนี้ก็ฝากด้วยนะครับฝากด้วยแล้วก็ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับและอย่าลืม กดปุ่มกระดิ่งนะครับเพื่อ รับการแจ้งเตือนจาก ผมนะครับขวัญชัยซาวนะครับ เพื่อจะ นำเทคนิคนะครับ ดีๆนะครับ มอบให้ พี่น้อง FC ไปใช้กันนะครับ วันนี้ผม ต้อง ขอลาพี่น้องแล้วก็ FC ไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ